อันนี้ ครึ่งกิโลได้
โอ้โหเดี๋ยวไปเจออีกลูกหนึ่งครับ
แต่ละน้อย แต่แสบเลย
ไป ลูกใหญ่อยู่
เป็นไงอย่าหัก ไม่กระสุนกิโลได้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมีลูกหนึ่งอยู่
ป๊อด
ไป
เนี่ยพี่ลึกเด
จนติดถุง
โอ้ ป๊อดเอาถ่ายตอนดูต้นมัน เยอะก็มือฝ่ามืออีก หน่วยใหญ่ปานนี้กินน้อยหนึ่งกับจีดีเบิร์ด แต่ละเด้ เฮ้ยลุ้น
เก็บ โอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
ป๊อด
อันนี้ได้ประมาณน่าจะ7 ขีดพูดละมั้ง
แม่ดูลูกนี้สิ
ครับ
แตก
12ลูกพี่มนต์ 13
ไหนโอ้
32 ลูก32 ลูก
ในฝรั่งทั้งหมดกี่ลูกคะน้ำมนต์
32 ลูก3 อัน
โอ้ 32ครับ เอา
สวัสดีค่ะอยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรนะคะวันนี้เราก็จะมาเก็บฝรั่งกิมจู ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะ
ไปเก็บฝรั่งครับทางไหนนู่นไปเริ่มต้นจากตรงแม่นั่นไป โคกหนองนาโมเดลนะครับฝนตกมาเราได้น้ำแล้วไปเก็บฝรั่งกันวันนี้
วันนี้จะไปเก็บฝรั่ง
ใครเนี่ย ใครจับมือ
น่ากิน
พ่อนี่ครับ
อร่อยมากเลย
มาทำอะไรครับวันนี้
เก็บฝรั่ง
ชื่ออะไรครับ
ไม่เกี่ยว
ชื่อน้องกีบอนแน่ นี่นะครับโคกหนองนาเราโอ้
เอายำมา
โห นี่ฝรั่งต้นที่หนึ่งของเรา
แกะเบิ้งนู้นน่ะเอามาไหมเนื้อถือตะกร้าเถอะ
แกะดูสิครับลูกใหญ่แล้ว กีอยู่ข้างบนครับมันจะตกครับ
น้องแกะเบิ้ง
ว้าวใหญ่มาก
ไหน โอ้พร้อมยัง โอเคเอ้ยน้ำมันเดี๋ยวเอากันไกลค่ะ
อันนี้
โอ้ลูกแรกของเรา ตัดได้ค่ะ ชอบ
ระวังนะคะระวังโดน ระวังมันถือสีดาเอามือห้องก้นไว้ ห้องก้นไว้สีดาได้ไหมห้องก้นไว้
ตัดไม่ได้เหรอ
มองไม่เห็น
แรง
มันเดินมาที่ดา
โอ้ย
ครับ
นะ
โอ้ ตกแล้วในลูกนี้นะ
เอาเก็บครับลูก
อันนี้แหละอันนี้มาแกะถุงอันนี้ดู
แม่มันแตก
ไม่เป็นไรครับ
แอบ
เอามือเด็ดจะไม่ดีกว่า เอามือ
ไม่มันจะหักเอากรรไกรตัดเลยค่ะ เดี๋ยวลูกนี้แกะดูดิ
โอ้
พ่อเอาอยู่บ่
ยังไม่ใสใสยังเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ถุงเมื่อกี้เนี่ย เอามาห่ออันนี้เสียบ่
มันติ่ง
ห่อ เราเก็บแล้วเราก็มาทำอะไรต่อ มาห่อใช่ไหมคะ วิธีห่อก็ ทำความสะอาดก้นมันก่อนนะครับอย่าลืมเอาใบออกด้วย
ออกแล้ว
เอาใบนี้ไงตรงข้าม เวลารัดเราก็รัด มัดอีก ฝั่งของกิ่งนะครับเพื่อจะได้ รับน้ำหนักไว้เวลานี่แค่นี้ก็เสร็จ เป็นถุงกัน UV นะครับผม ห่อทีเดียวไม่ต้องใช้กระดาษไปเดินไปครับน้ำมนต์ ไปต่อ
มาทางพี่น้ำมนต์นะทางพี่ลูก
ไปจีวรเดินข้างบนครับ ต้นที่หนึ่งโอ้โหยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลย ต้นที่สองต้นที่สองไม่เป็นลูกกำลังเป็นนะครับ ลูกเล็กอยู่เลยครับ
ของมาก
ตัวนี้เป็นไง
อันนี้เหมือน
ดูลูกในใหญ่เอ่ย
ถึงจับบ่ได้แต่ไหน
นี่อะไรกันนะ
มันใส่อยู่บ่มันเอาได้อยู่บ่
ยัง
เออเล็กมากเลย
เอาไปก่อนนะ แต่ลูกข้างล่างนี่เป็นไงข้างล่างสุด
เอ๊ะ
ตัดเลยก็ได้นะ
ดินจ้ามเบิด โอ้ได้อยู่พี่มนต์ค่ะมา
ม้วนนู่นไปเอา ไปตัดกับแม่นะไปฟังแม่
เอ้ยเอ้ย
ไปโหหมดฝนตก ไปทางแม่นู่นค่ะ
น้ามาพี่มนต์แบบนี้นี่ยกขึ้นแบบนี้
มนไม่ต้องขึ้นไป
มด
อ่ะ
ขยับไปทางนู้นกับแม่นะ
นี่ไง
ไหน
ช่วยด้วย
โอ้ได้เลยมน
เอามันอ่ะ
โอ้
ตอนนี้ได้อยู่บ่มน มันเห็นแต่หน่วยน้อยๆโอ้ยแต่มันสุกแล้วนะ
เจอแต่ผักทอด
บอกน้ำมนต์มาตัด เอาตัดเลย ครับ ต้นมัน
ตัวนี้
ไม่นั่น
มันสมบูรณ์หรือเปล่า ตัวนี้ก็น่าจะได้มั้ง
ใช่ ยังไว้ก่อน
น่า เอาโลด นะเอาปุ๋ยมาเสิร์ฟมัน
อีกอันหนึ่ง
นี่ปะ
ดูเฉย ยัง มันแดดเนาะ
เอาโลด
มันจะเยอะเกินแน่ๆเอา
มันอะไร
<laughs> ม้วนไปเดินค่ะ
เก็บสนามันดู ไม่ใช่ไม่ใส่
นี่ ไม่เอามาวางถุงไว้ตรงนี้เดี๋ยวแม่มาเก็บอีกค่ะ ถุงก็ออกค่ะ
ไง
โอ้
เจ้าของเราเบิ่งว่าได้ให้ได้
เย็นมากน้ำเยอะ
อันนี้เดซ่ะ
ก็
มาก
แล้วอันนี้เดซ่ะ
ดูอันนี้พิจารณาไหนมันหลบค่ะ
เอารถบ่
ไหนเดี๋ยวมนค่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อน
เอาไหม มาถ่ายฟังนี้บ่
ไหน พร้อมยัง โอ้ลูกนี้ใสๆงามนะ
ไม่เห็นไฟนี่เพราะว่ามันดก
แล้วก็ทยอยเก็บไปลูกไหนใสๆ เพราะว่าต้นนี้อย่าให้เก็บอยู่
ดกโพด
<laughs> ถ้าพอกระเทินกินได้
ยังไม่ใส่
ไม่ยัง ไปรอบหน้า ลูกนั้นข้างล่างดูยัง มนมานี่แล้ว
ไม่หล่นก่อนได้ไหม
ตัดออกสักลูกก็ได้กิ่งนี้ โอ้ได้เยอะแล้วนะครับวันนี้ น้ำมนต์เป็นไงบ้าง
ร้อนมาก
<laughs> ไหนมาช่วยแม่ดูดิคะ เนี่ยมันดกๆเนี่ย
เอาได้อยู่แต่
ไหนเอาอันนี้ก็ได้กิ่งมันจะหัก
มันอันนั้น
เราต้องตัดก่อนนะครับเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ไหนนี่บอก
จงไว้หลายโพด
เรา พอดีฝนตกจะได้บำรุงต้นต่อ
เอารถเนาะ
นะฮะ
มันก็ใส่อยู่เด่นอ่ะ
นี่ไง
เอารถเนาะ
เอาปะ
เอารถ
เอาเลย ใส่อยู่ มันจะเต็มตะกร้าเราอีกหลายต้นเลยนะ ไปต้นต่อไป โอ้ ฝนตกมาหญ้ารกเลย <laughs> แบบธรรมชาติจริงๆมีลูกไหนใหญ่บ้างคะข้างล่างสังเกตลูกข้างล่างกัน
เอาหวีงูบ่ เอางูมากินนั่น แล้วเพิ่งขอเวลาจะเอามาดู
เพราะว่า จะ ห่อลูกข้างล่างก่อนครับ
โอ
ที่มันจะแก่ไหน
้ เอารถเนาะ
กิ่งนี้มันโน้ม โอ้ดูครับ แต่ก็ยังไม่ใสเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ไป ลูกข้างล่างนะครับ ใช่ไหม
ล่างไหน ยังน้อยเลย
ลูก บอก ไปต้นต่อไปค่ะ
มุนน้ำมนต์ต้นนี้มน
ลงมา นี่ต้น น้อยๆนี่ดกมา
น้ำมนต์มาเบิ่งอันนี้เร็วนั่นน้ำมนต์มาแกะเร็วลูก ข้างหลังนะ ท่านเตอท่านนั่นมาเบิ่งเร็ว
ปึ๊บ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 
หน่วยใหญ่จะเป็นนะ ท่านเตอสูตรนั่นนั่น เออแกะเบิ่งก่อน
โอ้เอาแกะแล้วก็ตัดเลยค่ะ เราปลูกมาได้ เราปลูกเดือนไหนอะ
แกะเอามือดึงอ้อละบอกคนละฝั่ง
ปลูกเดือนธันวานะครับ ก่อนปีใหม่เกี่ยวข้าวแต่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ จีมานี่ครับมานี่ครับมานี่
หมดนะมันมีกาดหมดอันนี้นั่น อ่ะเอาไปให้พอไทย
กลัว
เอา จะเล่าอ้อตีนนั่นเออ
รอแป๊บหนึ่งครับ
ตกน้ำดิ
โอ้ไหน
เออมด
ไหนไหนใหญ่กว่าหน้าคนไหมหรือเท่ากับหน้าคน ไปเอาใส่ตะกร้าไปค่ะตะกร้ากับแม่
งามอนตัวนี้เราได้
มดเทียบ
โอ้ต้นนี้ต้นเล็กๆเราก็ต้องพยายามไหนใส่แก้มสิเห็นไหมคะ
สองหน่วย เอาถือสองข้าง
ฝั่งนี้ด้วย เอาดูหน่อยค่ะ
อ๋ออยู่ตะวันนี้นะมันอัน ที่ดิน
ไปเดินไป
เอาลุงไม่เอา
ฮะไปเอาใส่ตะกร้าค่ะเลือถือไปเหรอ
เอามา
นะใส่ตะกร้า
น้ำมันมันยางไม่ได้หมดหลายมันเต็มแขน
ไปเดินข้างบนค่ะไปเดินข้างบนน้ำมันขึ้นตรงนั้นนะ
มดเยอะมาก
ต้นมันยังเล็กอยู่ครับก็พยายาม เก็บไป ถ้าลูกออกใหม่ก็ไว้ บ้าง ลูกเล็ก
ถือไม่เอาแล้วเนาะ
เอาเลย โอ้วันนี้เราได้เท่าไหร่กี่ลูกหนึ่ง
ก็จะเต็มตะกร้าละ
บอกแล้วข้างหลังอีกเยอะเลยนะครับ และอีก6-7 ต้น
ตอนนี้ก็น่าจะเอาได้มั้ง มันอัน โอ
เอาเลย้ต้นนี้ขาว
สีสวยดี
นี่ต้องแบบนี้จริงๆนะ ที่เราตัดไปบางลูกก็ยังเขียวอยู่ ไปถ้าไม่เก็บถุงไปล้างตอนนั้นนะ
ต้องล้างหอมสิห่อเลยไปเลยเด็ก
มันเป็นดินนี่ครับ อึ๊บ ต้นนี้นะหุงยิ่งดกครับม่อน ดกไหม
เดี๋ยวอัน ที่ดินกันไหลลงมานั่น มา
เอาไปนึง อ่ะ
อันที่ดินไหลลงมาจะถมไว้
บอก ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่ ใหญ่เดี๋ยววะ
โอ้โห เอาเลยครับ
จมขี้ดินไปเลย
นี่อีกลูกหนึ่งตรงน่าจะโอ้น่าจะพอแล้วแหละ
คุณนะ ได้ที่ดินพร้อม
แต่ไม่เน่า
มันอัน
เป็นกิ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับต้องมาขุดดินออก
น้ำซ้อมันไหลลงมา
เดี๋ยวต้นมันจะตาย
ตัวนี้พร้อม เดี๋ยว หาทางเฮา เป็นนี่พี่นะ
บอก ใหญ่ไหม ลูกฝั่งนี้ไม่ใหญ่
หน่วยนี่นะใหญ่อะแท้ป๊าด
เอาเลยครับเอาไหมพอยังพร้อมยัง
ใส่เด้ อะ อันนี้ ครึ่งกิโลได้
โอ้เดี๋ยวไปเจออีกลูกหนึ่งครับ
แต่ละหน่วย แต่แซ่บเลย
ไป นี่ต้นหนึ่งครับ
ได้อยู่บ่ต้นนึง
ต้นนี้ก็
มาถึงเจอพี่บอก ยังหน่อยอยู่มั้ง
ต้นใหม่หมด
ต้นนี้บอก ต้นนี้โอ้ยจนหนาวเจ้าของพันมีเบิ้ง
ได้อยู่
ตอนมา ค้ำนะ
โอ้
จนหนาวมึงนะ
ได้อยู่
ไม่เห็น
เสียดาย
มันมีได้ด้วย
รีบมันมืด
ทิมเส
ไป
ทิมนี้
นี่นะครับถ้าเราไม่ดูแล
ทิมนี้คือทิมเชียว
ที่นี้ก็ได้
เมื่อนั้นเพิ่นมาค้ำเพิ่นพันมีเบิ้ง
มันค่ำมันมืดเอา
ได้อยู่มั้งนี่กะ
บอก
น่ะ
ใส่แล้วบอกเอาไปเลยเดี๋ยวมันจะ
มันยังไม่ทีเดียว จนได้ดึงงาไว้นะ
ต้องมาดูขอบ เรื่อยๆ
เดี๋ยวเบิ่งทางไก่มันคือเป็นสีเขียวใสๆ
เห็นหรือเปล่า
แหน่น่ะ นี่
เน่าแล้วฝั่งนี้เกือบเน่ามันโดนแดดเอาทาเลย
โอ้ย
เราไม่ได้ใช้กระดาษนะจริงๆต้องใช้กระดาษ แป๊บนึง
โอ้โหย
ไปไหน
อันนี้น่ะมันโดนแดดแรง
อันนี้แกงเอากรรไกรตัดรูนี่หน่อยครับ
ดูไหน
ชิปข้างล่างหน่อย ตัดเข้าไป บางครั้งอาจจะ ทำรูมาไม่ ใหญ่พอนะครับ
ของตัว มันเป็นอันคูเดียวนั่น
นั่นแหละโอ้ตัดเอาเลยลูกนั่น
เอาวัดนี่ละ มึงนะ มันมีเป็นลายมันมีซับ
ต้นยังอ่อนด้วยตัดออกให้มันแข็งแรงอยู่ นี่อีกอันหนึ่งนะ
โอ้ยเต็มตะกร้าละเซอร์ชิโร่ปะนี่
น่ะ
เอามาน้อยพูด คือก็มีหลาย
อันนี้ก็
ขี้ดินนั่น ไหลลงมาโอ้ตั้งเก้านะเขาจงมาแบบจงมาคูนั่น
รุ่นแรกเอาเลยครับ
ที่จริงต้องอัน จงแค่น้อยเดียวเนาะงามันน้อยพอ
ออกที่แรกไงรุ่นแรกก็เลยยังไม่
โอ้ย แล้วนี่หัด หนึ่งไปแล้วเหลืออีกหนึ่ง
สองลูกนะครับ
เอารถป่ะ
เอาไหม
เอารถ
เอาเลย
ตอนทำมาพ่นดินมันน่ะ
แบบนี้คนนี้
มันสูบที่ดินเดี๋ยวได้
ทำร่องน้ำใหม่ เราไม่ได้เอาข้องไม่ได้เอาข้องมาเนาะด้วย
โอ้มันก็ใหญ่อยู่ นี่จะลงหมด
ต้นมัน ยังไม่สมบูรณ์มากนะครับเราพยายาม
มันจะบอกตัวนี้เดซ่ะ
ตัดกิ่ง ยังมั้ง ยังดึงแค่ดึงขึ้นไปไม่ให้มันชิดนะเวลามา ไป
ตัวนี้เดซ่ะ
อีก 3ต้น
ถ้ามีเปิดเบิ้งเหมือนมันเน่าเด้ นี่เด้เอาอยู่บ่
เอาเลย ใหญ่อยู่
เป็นไงอย่าหัก มีกระสุนกิโลได้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมีลูกหนึ่งอยู่ ไป
ป๊อด หล่นตะกร้านะก็นี่เอาไว้นี่นะตะกร้านะ
ล้นครับ เป็นไง
ตอนนี้ยังไม่ได้ ที่เดินที่แต่ว่ามันใหญ่
แต่อีกน่าจะต้นนั้นหรือเปล่า
ตัวนี้บอก
ใช่ไหม นั่นจริงลูกนี้
ตัวนี้บอก
มีนำเสนอลูกนี้ครับ
ลึก
พร้อมยังลูกนี้นะน่าจะรุ่นแรกๆเนี่ย เอาเลยบ่เอาเลย
ว่าพี่ลึกเด้
จนปิดถุง
โอ้ ป๊าดเอาใส่ตอนอยู่ต้นมัน เยอะก็มือฝ่ามืออีก
ออกมา
ใส่เป้งๆ แต่ละเด้ เฮ้ยลุ้น
เก็บ โอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
อ๋อ
คนนี้ <laughs> อันนี้ได้ประมาณน่าจะ7 ขีดพูดละมั้ง ไม่7 โล ตัดเอาอยู่บ่ งานน้อยอะ
ใช่ไหมตัดเลย
สองต้น2 หน่วยโลต้นนี้
นะให้จริงลูกหนึ่งครั้งนึง
เดี๋ยว เนี่ย
ฝนตกก็รุ่นต่อไปออกแล้ว
ต้องเอาปุ๋ย งูมาเสร็จ
ติดไว้กัน วิธีตัดกิ่งนะครับนี่ถ้ามันออกมาช่อหนึ่งเนี้ยเราก็นับมาอีก2ข้องแล้วก็2ป้องแล้วก็ตัดเดี๋ยว ตัดตรงนี้ตัดกิ่งนี้หลังจาก ให้เหลือตัดเลยก็เหลือ2ป้องหลังจาก
เอาบ่
ออกลูกนะครับมันก็จะ
นี่ไปแล้วได้ทำ
เป็นเพื่อความแข็งแรง <laughs> ลูกชายก็เป็นอะไรนี้ต้นสุดท้ายมาดู เป็นไง
งานนี่นั่น ขออ้อนหน่อย2 หน่วยใช่ไหม ใส่อยู่บ่
เอาไหม
ใส่อยู่
โอเค
ต้นนี้ อืม
ยังไงไปดีไหม
มันอัน ลายงา
ความจริงก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็กรอบอยู่เอาเลย
อืม ไม่ไปสั่ง อ๋อคือมันอันเนี้ย ยัง
เหลือไว้กี่หนึ่ง
ต้องหาอัน มาผูกโยง
หลักมันสูงกว่านี้อีก โอ้ดูสิครับถั่วฝักยาวก็โดนฝน ดอกเต็มเลย
ไปเบิด
ข้างล่างเลย มัดดีค่ะ
เอารถบ่
ยังไม่ใสเปล่า
บัดจะพ่นดินค่ะ
ง่ายป่ะ โอ้โห
เป็นฟองเต็มถุง ว่าเรากูพูดแบบ
ยกดิเป็นไงบ้าง
อ๋อ มันละลน
ใส่ถุง ฝรั่งนะครับปลูกไว้ทั้งหมดเท่าไหร่ต้น17บ่17ต้นสระนี้นะครับสระนั้นอีกประมาณ 6-7 ต้น โอ้โห ได้เก็บอาทิตย์ละครั้งนะครับ ไปดูลูกชายน้อยร้องไห้ทำไม
จากมันหายถู
โอ้โหทั้งหิ้วเลยวันนี้
ผมไปจนรถ กำลังใจกำลังใจให้เผลอกี่วันให้เผลอ
โอ้
วันนี้ได้เยอะมาก
เราเก็บเสร็จยัง
เก็บเสร็จแล้วค่ะ
ไหน
ใช่
เต็มตะกร้าครับ ล้นตะกร้า
เห็นไหม
ได้กี่ลูกเนาะมันวันนี้ ไหนยกขึ้นดูสิคะในถุงใหญ่ไหม
เยอะมากเยอะมากโอ้ยหนักมาก โอ้
ไหน
ถึงจะขาดแล้ว
แล้วไปเราไปนับอยู่บ้านกัน ว่าอุ้ย ว่าได้เท่าไหร่ค่ะ
ขาดเยอะค่ะ
ไป
เอาใส่ไว้เบาๆเวลาวางลงอ่ะเบา
เมื่อเราเก็บมาแล้วก็มาทำการล้างน้ำนะครับ ทำอะไรครับวันนี้น่ะ
ล้างน้ำ
มาช่วยกันล้างฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจู เอา
เบาครับลูกเบา
น่าจะเบาแล้ว
ครับ
กี่ลูกน้ำมนต์วันนี้นะกี่ลูกครับ
ยังไม่ได้นับ
ต้องนับ ทีหลัง
โอ้ไหนยกขึ้นดิใหญ่ไหม
2 4 5
ใส่ หน้าดิใหญ่ไหมคะ ใหญ่กว่าหน้าคนไหม ใหญ่กว่าหน้าคนไหม
เล็กกว่า อันนี้สองลูกผสมกัน
โอ้ลูกเดียวค่ะ โอ้ยเอาล้างเลย
อุ้ย
ไม่มีลูกไหนดีเลยช้ำหมดเพราะว่าลูกล้างนี่แหละ
<laughs> ลื่น ล้างหน่อย
ไม่ต้องถูขนาดนั้นก็ได้ลูก
แม่ขนาดยังยกไม่ได้เลยนะ
2 4 6 8 10 11
แม่ดูลูกนี้สิ แตก
12ลูกพี่มนต์13
จีทำอะไรครับ
ล้างฝรั่ง
ให้แม่ถือครับ
14
เอานั่งลงล้าง
ไอ้หนักขนาดนั้นเฮ้ยเอ๊ะพ่อ เฮ้ย ฝรั่งติดกัน
15
ฝรั่งติดกันพ่อแฮะ
ครับ
16 7
มันเป็นฝรั่งฝาแฝดก็เลยติดกัน
18 19 20 21
แม่อ่ะเอาไปเผื่อมันตก
22 23 24 25 26
แม่เอาไป
27 28 29 30 31 32ลูก
หมดแล้ว มี 32ลูก
หมดยัง
ที่ทำได้
ไหนโอ้
32ลูก32ลูก
ในฝรั่งทั้งหมดกี่ลูกคะน้ำมนต์
32ลูก3 อัน
โอ้ 32ครับ เอา
อะไรล่ะ
โอเควันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้น้ำมนต์ฝากอะไรหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยค่ะ
ไปนี้ไปทำอะไรไหนดูที่ฝรั่งจับขึ้นมาดิ
พี่มนต์เอานี่เอานี่
ไหนโอ้ฝาก
33แล้ว
33 34จับแน่นๆ
โอ้ใส่หน้าดิครับใหญ่ไหม ฝากอะไรหน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดแชร์ ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ยวางจ้ะวางแห้งจ้ะ
ฝากอะไรนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ